สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับชมข่าวในพระราชสำนักครับ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพนายวิวัฒน์ ณ ป้อมเพชร วันนี้เวลา 17 นาฬิกาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพนายวิวัฒน์ ณ ป้อมเพชรอดีตเอกอัครราชทูตไทยประจำประเทศนิวซีแลนด์ณ เมรุวัดมกุฏกษัตริยารามซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ 10 ตุลาคม 2549 สิริอายุได้ 91 ปี นายวิวัฒน์ ณ ป้อมเพชรเป็นบุตรของพญาชวกิจบรรหารเลื่อนณ ป้อมเพชรกับคุณหญิงสร้อยโชติกาเสถียร เกิดเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2458 สำเร็จการศึกษาหลักสูตรธรรมศาสตร์บัณฑิตโรงเรียนหลักสูตรกฎหมายภายใต้การอำนวยการของเนติบัณฑิตยสภาจากนั้นได้เข้ารับราชการที่กระทรวงการต่างประเทศในกองตะวันออกกรมการเมืองกรมพิธีการทูตและได้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่ราชการตามลำดับโดยได้ดำรงตำแหน่งที่สำคัญอาทิผู้อำนวยการกองสนธิสัญญาการป้องกันร่วมกันแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กรมองค์การระหว่างประเทศตลอดจนได้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตไทยประจำประเทศต่างๆอาทิเดนมาร์ก นอร์เวย์ ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์จนเกษียณอายุราชการเมื่อปี 2518 ทางด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับหม่อมราชวงศ์นิวัฒน์วานโสนกุลมีบุตร2 คน ตลอดระยะเวลาที่มีชีวิตนายวิวัฒน์เป็นผู้ที่ช่วยเหลืองานด้านสังคมและกิจการสาธารณกุศลต่างๆมากมายทั้งยังรับเป็นกรรมการอำนวยการโครงการบูรณะพระราชวังพญาไทจนวาระสุดท้ายของชีวิต พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธิดามาทรงปฏิบัติพระกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 9:35 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธิดามาเสด็จไปยังแกรนด์ฮอลล์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าปิ่นเกล้า ทรงเปิดนิทรรศการทันตสุขภาพเพื่อฟันที่คุณรักในการนี้ได้ประทานถ้วยรางวัลแก่เด็กที่ชนะการประกวดหนูน้อยฟันสวยซึ่งเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อรณรงค์ให้ผู้ปกครองและเยาวชนมีความสนใจและเอาใจใส่ในการดูแลรักษาสุขภาพช่องปาก สำหรับงานดังกล่าวคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลร่วมกับสโมสรนักศึกษาจัดขึ้นระหว่างวันที่ 18 ถึง 19 พฤศจิกายนศกนี้เพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสทรงครองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีและเผยแพร่ความรู้ทางทันตสุขภาพให้แก่ประชาชน โดยภายในงานประกอบด้วยการจัดแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นิทรรศการทันตสุขภาพ เช่นการดูแลรักษาความสะอาดในช่องปาก และการแปรงฟันอย่างถูกวิธี รวมทั้งการให้ความรู้เกี่ยวกับโรคต่างๆที่เกิดขึ้นในช่องปาก เพื่อให้ประชาชนทั่วไปเกิดความเข้าใจและหันมาดูแลเอาใจใส่ สุขภาพปากและฟันสวยด้วยตนเอง นอกจากนี้ยังให้บริการตรวจสุขภาพในช่องปากและฟันแก่ประชาชนทั่วไปโดยไม่คิดมูลค่า รวมทั้งการออกร้านสอยดาวเพื่อหารายได้สมทบทุน มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย จากนั้นเวลา 11 นาฬิกาพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธิดามาเสด็จไปทรงเป็นประธานเปิดโรงเรียนดนตรีสยามกลการสาขาสยามพารากอน ซึ่งย้ายมาอยู่ที่ตั้งใหม่บริเวณชั้น 4 ศูนย์การค้าสยามพารากอน โดยบริษัทสยามดนตรียามาฮ่าจำกัดจัดตั้งขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนและผู้ที่สนใจได้เรียนรู้ทางด้านดนตรี เปิดสอนในหลักสูตรดนตรีศึกษาใช้ระบบ Yamaha Music Worldwide Education System ที่มีมาตรฐานเดียวกันกับที่ใช้อยู่ใน 40 ประเทศทั่วโลก และได้รับการรับรองมาตรฐานจาก Yamaha Music Foundation ประเทศญี่ปุ่น ในการนี้ได้ทอดพระเนตรการแสดงของครูและนักเรียน พร้อมทั้งทอดพระเนตรภายในโรงเรียนดังกล่าวด้วย จบข่าวในพระราชสำนักครับต่อไปเป็นภารกิจของพระท่านนายกรัฐมนตรีครับ การประชุมเอเปกเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการแล้ว ขณะที่ประธานาธิบดีสหรัฐมีความเข้าใจสถานการณ์การเมืองในประเทศมากขึ้น พร้อมยืนยันในความเป็นมิตรประเทศกับไทย ส่วนภาคธุรกิจเอกชนสหรัฐชื่นชมความจริงใจของนายกรัฐมนตรี โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานครับ
ก่อนที่จะเริ่มประชุมเอเปกอย่างเป็นทางการ พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นายกรัฐมนตรีได้ประชุมระหว่างสหรัฐอเมริกาและอาเซียน 7 ประเทศ โดยบรรดาผู้นำของแต่ละประเทศได้ชี้แจงความเห็นต่างๆของอาเซียน พร้อมทั้งการแสดงจุดยืนในส่วนของประเทศไทยนั้น พลเอกสุรยุทธ์ได้ชี้แจงให้ทราบถึงความคืบหน้าในการแก้ปัญหาทางการเมืองที่ยึดหลัก 4 ประการ พร้อมย้ำกระบวนการที่จะนำไปสู่ประชาธิปไตย พร้อมกับสนับสนุนความคิดเห็นของนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย ในการที่ให้สหรัฐเป็นเจ้าภาพพบปะระหว่างเยาวชนอาเซียนที่ศึกษาอยู่ในสหรัฐ ซึ่งได้รับการตอบรับจากประธานาธิบดีสหรัฐ ทั้งนี้นายจอร์จ ดับเบิลยู บุช ประธานาธิบดีสหรัฐได้ขอบคุณสำหรับคำชี้แจงและคำอธิบายของพลเอกสุรยุทธ์ถึงการแทรกแซงของทหารที่ทำให้ตนเองต้องตกอยู่ในฐานะลำบาก และเริ่มเข้าใจสถานการณ์ในประเทศไทยมากขึ้น และมีความยินดีในคำยืนยันในการที่ประเทศไทยจะกลับคืนเข้าสู่ประชาธิปไตยโดยเร็ว และโอกาสนี้ บิดาของประธานาธิบดีสหรัฐจะเป็นผู้แทนพิเศษ ที่จะเดินทางมาเข้าเฝ้าถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในเดือนธันวาคมนี้
ผมก็ได้ ชี้แจงให้ทราบถึง ความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหาทางการเมืองของประเทศไทย ซึ่ง ก็ได้เรียนยืนยันถึง หลัก4ประการที่เรากำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้ แล้วก็ได้ ย้ำให้ทราบถึงว่ากระบวนการ ที่จะก้าวไปสู่ ประชาธิปไตย ที่เรา ดำเนินอยู่นั้นประกอบด้วยอะไรบ้าง ในช่วงสุดท้ายท่านประธานาธิบดี ของสหรัฐได้ กล่าวขอบคุณ ต่อผมสำหรับคำชี้แจง และคำอธิบายสถานการณ์ ของประเทศไทย ท่านได้กล่าวถึงว่าการแทรกแซงทางทหารที่เกิดขึ้นนั้น ทำให้ท่านตกอยู่ในฐานะที่ลำบาก อย่างไรก็ดี ท่าน ประธานาธิบดีได้ขอขอบคุณ แล้วก็ เข้าใจ ในคำชี้แจง และสามารถที่จะเข้าใจในสถานการณ์ ได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็มีความยินดีเป็นอย่างมากต่อคำยืนยันของผม ในเรื่องที่จะพยายามนำ ระบอบประชาธิปไตย กลับมาโดยเร็วที่สุด
ส่วนการพบกับนักธุรกิจของสหรัฐ มีความมั่นใจที่จะเข้ามาลงทุนในประเทศไทยอย่างบริษัทอุตสาหกรรมรถยนต์และการวิจัยผลิตยาซึ่งนักธุรกิจสหรัฐไม่มีความวิตกกังวลในเรื่องการใช้กฎอัยการศึก และในการประชุมเอเปกครั้งที่ 14 นี้เป็นเวทีนานาชาติเวทีแรกที่พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นายกรัฐมนตรีได้เข้าร่วมประชุมและกล่าวสุนทรพจน์โดยประเทศไทยยืนยันนโยบายการเปิดการค้าเสรีโดยไทยมีพื้นฐานการค้าที่เปิดกว้างกับนานาชาติซึ่งภาครัฐเคารพในสิทธิที่เท่าเทียมกันหลีกเลี่ยงข้อบังคับที่ทำให้เกิดความยุ่งยากและยังเรียกร้องให้องค์การการค้าโลกผลักดันให้มีการเจรจารอบโดฮาเดินหน้าต่อไปหลังจากที่มีการชะลอเพื่อให้บรรลุเป้าหมายอย่างมีคุณภาพ ทั้งนี้ประเทศไทย ยังเดินหน้าผลักดันเขตการค้าเสรีต่อไปเพื่อให้บรรลุเป้าหมายโบกอเพื่อรองรับการเปิดเขตการค้าเสรีในปี 2010 ทั้งนี้สอดคล้องกับที่นายสุประชัยพานิชภักดิ์เลขาธิการอังถัดซึ่งถูกเชิญมาในฐานะตัวแทนระหว่างประเทศ บอกว่าการเจรจาที่เอเปกควรที่จะมีความชัดเจนเพื่อที่ผู้นำของแต่ละประเทศจะได้ส่งสัญญาณไปยังเจนีวาเพื่อให้มีการขับเคลื่อนที่เป็นรูปธรรมต่อไป ซึ่งจะทำให้การเจรจารอบโดฮาประสบความสำเร็จ นายสุภชัยยังกล่าวถึงการตอบรับของนักธุรกิจที่ได้พบปะกับพลเอกสุรยุทธ์ ว่ามีการตอบรับที่ดีจากนักธุรกิจหลายประเทศและมีความรู้สึกที่ดีและเข้าใจรัฐบาลไทยรวมทั้งนายกรัฐมนตรีดีขึ้น เนื่องจากพลเอกสุรยุทธ์ได้แสดงความจริงใจให้เห็น โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน